ใครที่เป็นแฟนคลับของ Big Bang ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะรีบบินลัดฟ้าแล้วก็ไปซื้อสแตมป์ของพวกเขามาสะสมกันดีกว่าค่ะ หลังจากเปิดตัวสแตมป์นะคะของวง Big Bang Boy Band สุดฮอตในประเทศญี่ปุ่นค่ะให้แฟนๆแดนซากุระเนี่ยได้กรี๊ดกันไปแล้วนะคะล่าสุดประเทศเกาหลีเนี่ยก็ไม่น้อยหน้าค่ะจัดงานโชว์สแตมป์ Big Bang ค่ะให้แฟนคลับนะคะแดนกิมจิเนี่ยได้มาชมกันที่ไปรษณีย์กลางกรุงโซลนั่นเองโดยมีจดหมายพิเศษนะคะที่เขียนถึงแฟนๆจากสมาชิกของวงอีกด้วยค่ะ โดยงานโชว์สแตมป์ Big Bang เนี่ยจะจัดกันให้ดูตั้งแต่วันที่ 7 ถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้นะคะสแตมป์นี้เนี่ยจะทำออกมาเป็นคอลเลกชันพิเศษ 3 แบบใช้สำหรับใน 3 ประเทศนะคะมีเกาหลีจีนและญี่ปุ่นนั่นเองซึ่งในส่วนที่เกาหลีเองนั้นนะคะก็สามารถหาซื้อกันได้นะคะผ่านทาง G Market YG eShop นะคะแล้วก็รวมไปถึงที่ทำการไปรษณีย์ 5 แห่งในกรุงโซลค่ะมีควางฮามุนนะคะมียออุยโดคังนำแล้วก็ธงแดมุนรวมไปถึงไปรษณีย์กลางนั่นเองในราคาเนี่ย 35,000 วอนหรือว่าประมาณ 1,000 บาทค่ะ ในส่วนของเวอร์ชั่นที่เกาหลีนั้นเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นสแตมป์ตัวแรกของเกาหลีเลยก็ว่าได้นะคะที่มีการหุ้มด้วยทองคำซึ่งภายในชุดที่วางจำหน่ายเนี่ยก็จะรวมไปถึงมีโปสการ์ดและก็ภาพที่ไม่เคยเห็นที่ไหนกันมาก่อนของพวก Big Bang กันด้วยนะคะในขณะที่ที่ญี่ปุ่นนั้นได้วางจำหน่ายนะคะผ่านทาง Mumo Shop ค่ะแล้วก็ได้รับกระแสตอบรับที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวส่วนที่จีนนั้นก็ได้วางขายกันนะคะแล้วก็ต่อวางขายต่ออีก2ประเทศนั่นก็คือจีนแล้วก็ญี่ปุ่นนั่นเองก็ติดตามให้ดีแล้วกันนะคะว่าจะมาในโทนสีดำแดงแล้วมีเหรียญพิเศษของพวกเขาอีกด้วยค่ะ
This love song, I hate this love song, I hate this.
ใครนะคะที่เป็นแฟนคลับ Big Bang ก็ห้ามพลาดเด็ดขาดซื้อมาสะสมมีทองด้วยอ่ะ
ครับ โอ้โห ชอบตรงที่แบบมีทองหัวแปะรอบๆด้วยนะครับถ้าใครเป็นแฟนก็ไปหากันมาได้แล้วกันนะครับผมนะครับช่วงหน้าเดี๋ยวเรากลับมาอัปเดตกันต่อครับ
เก๋อ่ะ ค่ะ